นี่ครับทางเวที ประมาณ 70-80% แล้วนะครับ เร็วมากแค่4 โมงเย็นเองนะครับผม แค่4 โมงเย็นเองนะครับผม นี่ตอนนี้เสี่ยเอ็มกลับบ้านไปแล้วนะครับ
จากน้ำเด้อ เห็นว่าเสี่ยอาร์ม
สวัสดีครับ
โอ้ยคนนี้เอาตัวมาลงผมอีกแล้วผมไม่กล้าเข้าใกล้
<laughs>
เขาเรียกว่าชอบใส่ไฟผมเนี่ย
ใส่ไฟเหรอ
มันใช่มันเป็นแบบ
ครับ 70-80% แล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างหน้านะพี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้คืนนี้เจอกันได้
บรรยากาศอะไร
อะไร อีกแล้วนะพี่นิกกี้
บอกบรรยากาศอะไรบรรยากาศ อันนั้นก็จะเป็นทีมเขาเรียกว่าทีมเบื้องสูง
อ๋อฮะ
อยู่บนหลังคา
<laughs> ใช่ เออ อันนู้นชนชั้นสูง
เอซีชั้นสูง
<laughs> VIP บัตร VIP นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะพี่น้องเนาะ สุดยอด ครับหลายหลายเอาเดี๋ยวไปถามพ่อกันใช่นี่ พ่อสวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวแล้วไป
กูไม่น่าเลย
ทำไมไม่น่าเลย
กูเพิ่งลงคลิป อุ้ยวันนี้เสื้ออุ๋งอิ๋งมาใหม่สวยมากเลย
เออวันนี้เสื้อของอิงมาใหม่ รอดิ
นะ
จะซื้อสัก10 ตัวนั่นแหละ
พ่อจะซื้ออยู่
มันสวยเนาะรุ่นใหม่นะ
สวยไอ้เตยเอามาให้
เออ
สวยจริงๆนะ
ใครเอามาให้
เตยเอามาให้ดูเมื่อกี้
อ๋อ
มาแล้วเสื้อมาแล้ว
เสื้อมาแล้ว
จะซื้อไปสัก50 ตัว
ฮะรวยพูด
ซื้อแต่พ่อไง
<laughs> อุดหนุนลูกสาวติ
เอาซื้อไปใส่ไหมมันสวยดี
เออเอาทุกสีไหม
มันมีแค่สองสี
<laughs>
ดีไม่มีหลายสี
ใช่
ไม่มีหลายสีเปลือง
<laughs> นี่สองสีแบบใหม่ เท่เท่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ
เอาเสี่ยเอ็มล่ะ
เสียมกลับแล้วเสียมกลับไปพาลูกไปฉีดวัคซีน
โอ้
กลับก่อนเลยว่าเดี๋ยวผมกลับคืนนี้แหละ
เอากลับอีกแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่ไปซ้อมพาวงไปซ้อม
อ๋อ
ไป
เฮ้ยว่าไงอ่ะออสเตรเลียน่ะ
ออสเตรเลีย
เออเอส
พ่อไปใช่ไหม
ไป
ฝากถึงพี่ฝ้ายนะครับผม
ฝากถึงพี่น้องทางออสเตรเลียเด้อเจอกันการใช้กับสิไปคือกัน
เออเอา
ไปคือกัน
สุดยอด
ออสเตรเลียไปคือกัน
รถมันก็ยางแปรข้างหนึ่งมันมีคนอยู่อยู่บ่
คอยปล่อยไว้
โอ้ปล่อยยางคนขับหนี
ทำไม
แมน
โอ้ยแน่นอนนี่เหลือนี่เขาเอื้อนว่าอีหยังก็รหัสสองชั้นไหม
เออ
สองชั้น
สอง
พอเขาสิไปเขาก็เติมร่ม
เอา
ถ่ายติดเบียร์ลีโอคลิปโปไปอีก
เอาเป็นหยังอ่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ้าว
นี่ครับพี่น้อง 70-80% แล้วนะครับรั้วครับโน่นบรรยากาศโอ้ย
ใจโดนหิ้วไปแล้ว
ฮะ
จ้างเป็นยางไปไหน
นู่นอยู่ข้างหลังนู่น
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เราเดินเล่นก้าวหนึ่งแล้วเราก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็เดินก้าวหนึ่งแล้วก็เล่นโทรศัพท์ <laughs> แล้วก็พอเล่นปุ๊บก็ถ่ายรูปข้างหลังเวที แล้วก็เล่นต่อเล่นอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เล่นเดินเนี่ยไม่ถึงสักที
ผมยังหาอยู่
สวัสดีครับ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 
น้องอลิสสวัสดี
อาริส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นบอกด้วยกัน
โอ้สวัสดีครับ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 มาจูดี้ไลมาแล้วนะครับผม สุดๆ วันนี้บันทึกเสียงให้หน่อยนะเหมือนเดิมครับไปลงเพจสาวน้อย
มูถามผมเนาะ
ปาด
มือนี่ไปไหนไปเย็ดผมมา
อะไรนะ วันนี้ไปไหนนะ วันนี้ไปไหนพี่มอส
ไปเย็ดครับ
เอา
ฝรั่งเข้มนี่ก็เสียงหัวอยู่
เออผมต้องเอาผมจะไปจดก่อนดิเออจะไปจดก่อน
จดยัง
จดลิขสิทธิ์เสียงหัวเราะนี่แหละขนาดจีนยังมีเสียงอันนั้นน่ะเสียงหมู เออเอานี่ครับวันนี้มีกลุ่มปิดไลฟ์สดนะครับพี่น้องนะครับ เข้ามาชมก็ได้ครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเข้ามาให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมนี่หน้างานนะครับแอดมินโยแอดมินพี่โยนะครับแอดมินเบนซ์สวัสดีครับนู่นนู่นบอสโจนู่นเราคือไปอยู่ข้างบนเนาะบัดทีนี้เอาโอ้เราไลฟ์สดอยู่นะครับบอสโจไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าสวัสดีครับ
ครับ
โอ้วันนี้รวดเร็วมาก
ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมเล่นก่อน
ครับป่านี่คล่องละคล่องแล้ว เป็นระบบแล้วบอสโจเราคือไปบนเวทีเวทีเนาะเนาะ เล่นโทรศัพท์สองเครื่อง สามเครื่องนะครับ บอสโจ ครับ วันเสาร์จะเหงาได้ไง เอา <laughs> นี่พี่น้อง อัปเดตหน้าเวทีสดๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้เสี่ยอิมไม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรครับ แอดมินอาร์มช่วยดูแลนะครับผม วันนี้จัดแบบตึงๆ นะครับ พรุ่งนี้ก็ได้ชมคลิปแบบ กลุ่มปิดเท่าใด จักลืม ก็บอกพี่น้องอยู่แต่ว่าบ่รู้ไง ทักไปที่เพจสาวน้อยแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้เท่าไหร่ แล้วกลุ่มปิดเท่าไหร่
กลุ่มปิดวันละ 119
อ๋อ กลุ่มปิด 119 บาทนะครับ 119 นะครับผม
3 วัน
3 วัน
3 4 5
3 วัน 3 4 5 นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ มาดูมาชมเบิ้งนะครับ ไผคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางทีเสียงแคนเสียงลำเนาะ อย่างเช่นผมกลับบ้านไปนี่ผมแบบ โอ้โห ไม่ได้ดูไลฟ์สดนี่ผมจะช็อกเลย ผมเลยต้องมาครับ แต่ว่านี่มาไลฟ์สด มีไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว <laughs> ว่าเสี่ยนนท์มาแล้ว พี่เสี่ยนนท์สวัสดีครับ โอ้ <laughs> พี่เสี่ยนนท์มาแล้วครับ บอสโจคุมงานเอง วันนี้บอสโจคุมงานเองครับ
ยิ้มหน่อยดิ คืนนี้เรา คุณจะมาเย็ดกับเราไหมสิแม่ พิมพ์เราบ่กล้าโพสต์มา
ฮะ
พิมพ์เราบ่กล้าโพสต์เลย
ก็นั่นละ มาเย็ดกัน ว่าสิพิมพ์ว่ามาเย็ดกันใช่ไหม ก็เลย โอ้ย บ่ เดี๋ยวยูทูบมันมองผิดอีก
เออ เรียกว่าเยสบางพี
โอเคพี่น้อง
เยสบางพีเนี่ยครับ
บอสโจมาคุมเองนะครับ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นู่นนะ นู่นนะ
ครับ
เราดู เบิ่งเราอะ คุมเองเลยวันนี้